ต่อไปที่ต้องต้อง ทำความเข้าใจกันเยอะเลยนะที่อาจารย์หยิบขึ้นมาเนี่ยนะ นะสีมันเหมือนอะไรครับเหมือนตาลทรายแดงนะ เหมือนทรายหยาบไหม เหมือนไหม
ใช่
อ่า เหมือนกันนะ เปลี่ยนความคิดก่อน พวกเรารู้จักข้างไหมตัวข้าง สีอะไรครับ
สีดำ
แดง
แดง
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม
ใช่
ไม่ดีนะ พวกนักแต่นักล่า Google ทั้งหลายเข้าใจผิดหมดนะครับอันนี้คือยางไม้ชนิดหนึ่งเป็นยางไม้ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สีจะเป็นอย่างนี้ ยืนยันได้เลยว่ามันคือชะแล็กขาวต้องขาวเลยนะแต่สีมันเป็นเหลืองเราเรียกว่าชะแล็กขาวเพราะชะแล็กจะมีสีเดียวสีนี้ มันจะเป็นชะแล็กเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์ร้อยสี่ร้อยห้า มันเขาเรียกว่าผ่านกระบวนการผลิต แปรรูปถูกไหม ในชะแล็กถุงเนี้ยที่อาจารย์หยิบมาเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลราคาซื้อขายในท้องตลาดอยู่ที่ฤดูอีก ถ้าหน้าฝนนี่จะแพงหน่อย ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบบางร้านหกร้อยครับถ้าหน้าแล้งก็จะซอฟต์ลงมาอีกนะ ไม่เหมือนน้ำมันนะ อ่าชะแล็กตัวนี้นะครับที่อาจารย์เห็นเนี่ยคือชะแล็กขาวพวกเราจะผ่านตาเป็นแกลลอนใช่ไหม ที่มีเบอร์นั้นเบอร์นี้อันนั้นก็คือเนื้อชะแล็กประมาณ หนึ่งส่วน เป็นแอลกอฮอล์ประมาณยี่สิบส่วน เพราะฉะนั้นปริมาตรปริมาณของเนื้อชะแล็กมันน้อย แต่ถ้าเราจะทำงานชะแล็กให้ได้ผลผมเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวหลังจากคุณเรียนไปแล้วกลับไปที่บ้านคุณไปรื้อเฟอร์นิเจอร์มาซ่อมแน่นอน เราควรจะซื้อมาบ่มเองทำละลายเองอ่าหนึ่งกิโลเนี่ยจะทำละลายในแอลกอฮอล์ประมาณห้าลิตร หนึ่งกิโลถึงนี้ ในแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ห้าลิตรนะครับ ให้จำไว้เลยว่าชะแล็กขาวคือสีอะไรครับเหมือนทรายหยาบอย่าไปเชื่ออะไรสิ้นนะครับเอาของจริงแล้วตอนนี้ นะครับเนื้อหน้าตาเหมือนทรายไหม กิโลนึงมีกี่ขีดครับสิบขีดเพราะฉะนั้นกระบวนการก๊อปปี้ก็เกิดขึ้นนะเนี่ยมาเรื่องก๊อปปี้แล้ว ไอ้พวกพ่อค้าหัวใส เอาทรายใส่ไปสามขีดเอาชะแล็กใส่ไปเจ็ดขีดเป็นเท่าไหร่หนึ่งกิโล พอไปทำละลายทรายละลายไหม ไม่ละลายมันก็นอนก้นนั่นคือคุณกลอุบายที่หลอกขายชะแลกราคาถูกนะพอบอกราคาสี่ร้อยโอ้คุณรีบซื้อเลยแต่ในได้คุณโดนทรายแล้วล่ะ สามขีดแล้วนะ มันมองไม่ออกมันแยกไม่ออกว่าทรายกับชะแลกนะครับเพราะแล้ว อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับนะนี่ผมเชื่อได้เลยว่า ของดีทั้งนั้นที่อาจารย์สั่งมานะผมสเปคเลยว่ายี่ห้อนี้ นะ เพราะแล้วถ้าเราไปไปเจอชะแลกที่เราทำแล้วไม่ทำละลายเนี่ย นั่นหมายความว่าเราโดนชะแลกมันไม่ปลอมแต่เขาเรียกว่าชะแลกผสม ผสมยางไม้ชนิดอื่นผสมทราย นะให้เกิด น้ำหนักมากขึ้นเพื่อขาย นี่คือชะแลกในป่าชายเลนเนี่ยมันจะมียางไม้ชนิดหนึ่ง นะที่เขานิยมมาทำชะแลก เพราะฉะนั้นแล้วโรงงานผลิตชะแลกจะตั้งอยู่ตามอะไรครับ ป่าชายเลน โรงงานชะแลกที่มีมากที่สุดก็คือจังหวัดสมุทรสาคร โดยเฉพาะมหาชัยโรงงานชะแลกมีถึง หกเจ็ดโรงพวกเราอาจจะไม่รู้จัก เขาผลิตแล้วเขาไม่ไม่ค่อยขายในไทยเขาส่งนอก เพราะว่าในต่างประเทศกลับนิยมใช้ นะ และชะแลกนี่ไม่ใช่ว่าอาจารย์มันมีเขียนในจดหมายเหตุด้วย นะครับการ ทำงานเครื่องเรือนโบราณ นะจะพูดถึงชะแลกเลยนะครับผมก็ต้องไปถกเถียงกับ บริษัทผลิตสีตอนบูรณะพระราชนิเวศที่เพชรบุรี คนที่ตัดสินก็คือจดหมายเหตุไปเปิดจดหมายเหตุการสร้างพระราชนิเวศ ทาด้วยอะไรมันพูดถึงชะแลกชัดเจนเลยก็เลยต้อง เปลี่ยนเรื่องบูรณะใหม่ ปรากฏว่าช่างใหม่ๆไปแหกตาเจ้าหน้าที่เขาเขาก็ไม่รู้บอกไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้วูสเตนซิลเวอร์อะไรพวกนี้ดีมากดีหมดอยู่นานนะมีหน้ามันซ่อมมาทุกปี ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีก แต่ปัจจุบันนี้เปลี่ยนตัวผู้รับเหมาใหม่หมดนะมาเข้ากระบวนการ การเรียนรู้เรื่องสีที่เกิดจากงานไม้จริงๆนะนี่คือชะแลกครับ
แล้วสมัยโบราณที่เขาเรียกชะแลกว่าอะไร
เรียกชะแลกว่าชะแลกเลยครับ
ชะแลกเลย
ชะแลกเลยครับแต่เพียงแต่วิธีการใช้ไม่เหมือนกัน เพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี วัสดุที่มันเก็บกักได้นานขวดเนี้ย มันตั้งอยู่ประมาณตั้งแต่ก่อนโควิดโควิดกี่ปีครับ ก่อนโควิดนี่สอนรุ่นสุดท้ายสองปี ประมาณห้าปีถ้าขวดเนี้ยคุณดูสภาพขวดใช่ไหม จากขวดล้วนๆไปครับ มันซอฟลงไป นี่คือชะแลกที่ถูกบ่มทิ้งไว้สี่ห้าปี แต่มันก็ยังออก เอามาใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวให้ได้ใช้ด้วยนะครับมันตั้งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเคยถามอาจารย์เลยอาจารย์นี่อะไร นอกจากคุณเป็นคนได้ใช้คุณจะรู้แล้วชะแลกมันคืออันนี้ นี่คือชะแลกที่ถูกละลายแล้วผสมด้วยอะไรครับ แอลกอฮอล์หนึ่งกิโลต่อแอลกอฮอล์กี่ลิตรครับห้าลิตรหรือถ้าเป็นปริมาตรเขาเรียกว่าหนึ่งต่อสามโดยปริมาตรปริมาตรกับน้ำหนักเหมือนกันไหมไม่เหมือนอันนี้เป็นน้ำหนักลงไปในนี้ใส่ปริมาตรแอลกอฮอล์ไปกี่ลิตรครับห้าลิตรก็ละลายมาแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ได้หมดจริงๆแล้วมันจะต้องทำละลายด้วยแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์บรรจุปี๊บนะ แอลกอฮอล์ที่เราใช้เช็ดแผลสีฟ้าที่เราล้างมือก็ละลายได้ แต่มันทำไมครับมันแพงนะโอ้โหคุณทำสีทีซื้อแอลกอฮอล์แกลลอนหนึ่งเท่าไหร่สี่ห้าร้อยถูกไหมมันไม่คุ้มอ่ะก็ ก็เลยแยกขายต่างหากนะครับโอเคนะทำละลายด้วยอะไรครับ แอลกอฮอล์นะไม่มีน้ำนะไม่มีทินเนอร์นะถูกไหมนะเดี๋ยวจะมีบางคนจะไปเติมทินเนอร์เฉยเลย นะ ต้องระวังด้วยนะเวลาทำงาน เพราะชะแล็กมันมีข้อเสียอีกมันเป็นพืชเป็นยางไม้ ทำละลายด้วยแอลกอฮอล์ภาชนะที่จะใส่ชะแล็กนี่กำลังจะมาถึงสมัยก่อนแล้ว ภาชนะที่จะใส่ละแลกชะแล็กทำละลายได้ดี ก็คือไหน้ำปลาเคยเห็นไหม
อะไรนะคะ
ไหน้ำปลาเคยเห็นไหม
ไหน้ำปลา
ไหน้ำปลา
ไหปลาร้าอะไรคะ
ที่ไหปลาร้านั่นแหละนะ มันเป็นกระเบื้องเคลือบถูกไหมเป็นกระเบื้องเคลือบเป็นดินเผา แต่สมัยก่อนจะใช้ตัวนั้นเป็นตัวบ่งดองชะแลกสมัยผมเรียนเอาเชือกมามัดพลาสติกก็หายาก แต่เอาผ้าหนาๆหลายๆชิ้นมัดไม่ให้มันระเหยตัว ต้องการแค่อะไรครับยางมันที่ละลายแล้วต้องการแค่นี้เองเพราะแล้วภาชนะที่ใส่ชะแลกได้ดีที่สุดก็คือ กระเบื้องเคลือบ แก้ว ปัจจุบันก็คือพลาสติกแข็งพลาสติกที่ทนกรดนะย้อนไปที่ขวดแล้วหล่นให้เห็นเลยพลาสติกที่ทนกรดก็คือคุณเห็นขวดโค้กไหมขวดเป๊ปซี่เห็นไหมเวลาเขย่าไหมใหญ่ขึ้นนะ นั่นคือมันทนกรดทนแรงดันในนั้น ขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กบ่มชะแลกได้ดีแล้วอยู่ได้นานอ่าเนี่ยนะ นี่อยู่ อ่าเดี๋ยวคุณจะถามว่าอาจารย์ทำไมมันสีขาวอ่ะอย่างมันนี้ไม่เกี่ยวกับชะแลก นี่คือส่วนหนึ่งในงานสีของเรานะยังไม่เริ่มพูดถึงเขาเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันอยู่มาคู่ๆกัน ตั้งแต่รุ่นที่แล้วก่อนโควิดสองปีก่อนไว้ มันก็ยังอยู่ นี่คือขวดอะไรครับขวดน้ำอัดลมที่มันทำไมครับทนกรดนะนอกจากมันมีประโยชน์เลย นะถามว่าขวดน้ำใช้ได้ไหมใช้ได้ในบางครั้งนะต้องเลือกด้วย ขวดน้ำยัง ไม่ได้โฆษณานะอย่างขวดน้ำยี่ห้อสิงห์มันหนาบ่งชะแลกดีอยู่ได้นาน แต่เดี๋ยวคุณกลับไปซื้อขวดสิงห์มากินไม่ใช่พูดให้ฟังผมไม่ได้โฆษณาเขานะแต่วัสดุที่ใกล้ตัวเราทำให้เป็นประโยชน์ สิ่งที่ห้ามมาบ่งชะแลกมีอย่างเดียวคือภาชนะที่เป็นโลหะจำไปเลยครับภาชนะที่เป็นโลหะ บ่งชะแลกไม่ได้มันทำให้ชะแลกเปลี่ยนสีเป็นสีดำ มันทำปฏิกิริยาปฏิกิริยากับโลหะนะเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีดำพอไปทาแล้วมันจะเป็นเมือกนั่นมันถูกแปลทำปฏิกิริยากับโลหะแล้วนะเพราะแล้วสิ่งที่ห้ามอย่างเดียวคือ ห้ามบ่งชะแลกในโลหะเช่นมีช่างบางคนมักง่ายเปิดปิ๊บแอลกอฮอล์มาเทชะแลกใส่ไปเลย นะแล้วมันก็ทามันก็ไม่รู้ว่า มันเอาชะแลกไปทาเหมือนแอลกอฮอล์ไปทาอย่างเดียวเพราะมันไม่มีผลแล้ว แต่ที่ชะแลกมันมีคุณคุณสมบัติยังไง ทำไมต้องทาชะแลกในงานไม้ คนโบราณนี่สุดยอดเรื่องความคิด ก็เกลือจิ้มเกลือเคยได้ยินไหมไม้ที่เรามาทำรูปแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์มียางไหม มี มันมีความชื้นอยู่ในตัวกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นคือยางมันแหละเพราะแล้วเขาถึงต้องเอาชะแลกเข้ามาเกี่ยวข้อง ชะแลกมีประโยชน์อยู่สองอย่าง ป้องกันเชื้อรากับป้องกันยางไม้นี่คือประโยชน์ชะแลก ไม่ใช่ว่าทาเพื่อสวยงามหรือใครจะแบบ นึกอะไรไม่ออกคุณจะคุยติดปากถูกไหมไอ้โต๊ะตู้เก่าๆซื้อชะแลกมาทาเดี๋ยวก็สวย ไม่ใช่นะชะแลกชะแลกไม่ทาให้สวยงาม ชะแลกทาเพื่อป้องกันเชื้อราและยางไม้นะครับนะสุดท้ายประโยชน์ที่สำคัญของเขา ในชะแลกก็คือเขามีคุณสมบัติเป็นกาวด้วยคุณสมบัติเขาเป็นกาวนะครับเขาถึงต้องเอาชะแลกมาทา นะมันจะวิ่งไปทุกส่วนของไม้ นะเพื่อไปประสานไม้ให้เกิดการยึดเกาะที่ดีอีก นะเป็นทั้งกาวเป็นทั้งป้องกันอะไรเชื้อราป้องกันยางไม้คุณคุณสมบัติพิเศษคือเป็นกาวด้วยนะครับนะเออนะนี่คือชะแลกชะแลกมีสีเดียวสีขาวจำไว้นะสีแดงสีเหลืองชะแลกเกล็ดมันเป็นกระบวนการแปรรูป